สวัสดีครับ ขอเชิญรับชมรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหาดสำราญ ประจำเดือนมิถุนายน 2565
เมืองตรังเมืองทองของไทยถิ่นใต้เคยได้ชื่อมา อุดมสมบูรณ์นานาสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทย ผู้คนหญิงชายชาวเมือง รุ่งเรืองงามศรีวิไลสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทยเพลินใจเพลินตา น่าชม เมืองตรัง ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี ทุกคนล้วนมีสามัคคีทั่วหน้า สีตรัง เด่นงามตา เป็นสีสง่าแก่เมืองตรัง เมืองตรังเมืองทองของไทยถิ่นใต้เคยได้ชื่อมา อุดมสมบูรณ์นานาสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทย ผู้คนหญิงชายชาวเมือง รุ่งเรืองงามศรีวิไลสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทยเพลินใจเพลินตา น่าชม เมืองตรัง ชาวตรังตั้งหน้าพัฒนาบ้านเมือง หวังให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองก้าวหน้า ตัวอย่างมีพระยารัศดา